ตัวช่อเอื้องนะคะเป็นห่วงคุณย่ามากค่ะเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์ปี67อะค่ะคุณย่าจะอายุเต็ม101ปีนะคะแล้วก็สภาพคุณย่าตอนนี้ทุกวันนี้คือนอนกับพื้นค่ะเตียงที่เคยมีคือเก่าแล้วก็ชำรุดจึงต้องนำไปทิ้งค่ะ ก็คืออยากจะหาทุนสักก้อนหนึ่งอะค่ะเพื่อที่จะ ซื้อเตียงดีๆให้คุณย่านอนนะคะ
เราเห็นแล้วเราแอบสงสารนะเห็นใจเลยนะ เหนื่อยไหมลูกช่อเอื้อง
ก็เหนื่อยค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้30ค่ะ
30โอ้โตแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย คุณย่า
ค่ะ
ไม่มีฟูกเลยเหรอฮะ
คือ ฟูกมีค่ะแต่ ก่อนหน้าไม่กี่อาทิตย์อะค่ะคือเหมือนกับว่าคุณย่าฉี่แล้วมันฟูกมันช้ำอะค่ะเลยต้องเอาไปทิ้งอะค่ะ
คือมันไม่ได้แล้ว คือมันพังแล้วอะ
มันพังค่ะ
แล้วนอนที่พื้นกระเบื้องเนี่ย มันเย็น มันก็จะลำบากแล้วมันเวลาพลิกตรงพลิกตัวมันเจอแต่กระดูกมันก็จะเจ็บอะไรอย่างเงี้ย ท่านคุยได้ไหมฮะ
เป็นเพ้อแล้วอะค่ะชอบเพ้อกลางคืนแล้วก็
หมายถึงว่าคุยกับช่อเอื้องรู้ไหมช่อเอื้องคือใคร
ไม่รู้แล้ว
รู้ไหมว่ามีแม่พ่ออะไรอยู่
ไม่รู้ค่ะแต่เขาเหมือนเพ้อออกมาแบบความทรงจำเก่าๆของเขาอะค่ะ กลางคืนก็จะตะโกนด้วยค่ะ ค่ะ
บางทีเขาก็ไม่รู้ตัวแล้วนะ ตอนนี้ คุณพ่อก็
พ่อก็ทำงานไม่ได้ค่ะคุณพ่อก็ผ่าสมองลื่นล้ม
ตอนนั้นคุณพ่อเกิดอะไรขึ้น
เขาลื่นล้มในห้องน้ำคือเหมือนไฟมันมืดด้วยอะค่ะแล้วทีนี้คือเหมือนกับหนูจะใช้ห้องน้ำใช่ไหมคะแล้วก็เอ๊ะทำไมนานก็เลยไปตามแม่มาพังประตูเข้าไปก็เห็นเขานอนจมกองเลือดแล้วอะค่ะ
เหรอ
ค่ะ
หมายถึงว่าหนักล้มหนัก
ใช่แล้วปัจจุบันก็ยังมีสายยางอยู่ในหัวยังไม่ถอดออกจนปัจจุบันนี้ก็ไม่ถอดออก
เหรอ เพราะว่าเผื่อให้มันระบาย
ใช่กินยาระบายก็เหมือนกับพ่อก็ต้องใส่ผ้าอ้อมเหมือนกัน
ช่อเอื้องทำอาชีพเป็น call center
ค่ะใช่ค่ะก็จะมี
ไปทำงานร้องเพลง
ร้องเพลงด้วยแล้วก็ฟ้อนด้วยค่ะ
ฟ้
ค่ะ
อนทางเหนือของเขานี่ทำได้หมดเลย นะแล้วถ้ากรุงเทพมันไม่มีรับลำถ้ามุติว่าไม่ฟ้อนอันนี้แต่ไปลำตรงหน้าพระพรหมลำตรงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ากรุงเทพมันเป็นพวกรำหน้าไฟประมาณนี้นะคะใช่รำค่ะมีค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยลำไหม อ๋อลำมันไม่ใช่แค่หนูฟ้อนทางเหนือ
ค่ะใช่
ลำทั่วไปหนูก็ลำ
ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วมันมีเยอะไหมล่ะอย่างเงี้ยในงาน
ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ก็แต่ก็เราก็ต้องดูพยายามให้มันตรงกับวันที่หยุดอะค่ะ หรือวันที่แบบอย่างลาได้ก็จะบอกว่าวันนี้เราลาได้นะวันนี้เราทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอเค
ติดต่อได้ที่ไหนอะลูกเวลาหน้าไฟอะไรอย่างเงี้ยลูก
ค่ะ
Facebook มีไหม Facebook
เฟซอะลูก
Facebook มีค่ะ
บอกเลย
บอกไปเลยลูก
Facebook ชื่ออุษาเมืองฝางค่ะ
อุสาเมืองฝาง
อืม
ค่ะ ค่ะ
ก็คือใครที่จะติดต่อให้น้องไปรำนู่นนี่นั่นก็ติดต่อได้จริงๆมีชาวคณะด้วยมีทีมงาน นะตามหลายคนก็ได้เป็นทีมเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมก็ติดต่อช่อเอื้องก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ มีค่ะ ค่ะ
แล้ว ที่นอนอยากได้
ค่ะอยากได้เป็นเตียงให้คุณย่านอนดีๆหน่อยอะค่ะค่ะ
ใครที่มีเตียงมือสอง ติดต่อผ่านมาทางมูลนิธิ Workpoint ได้เลยนะฮะแล้วก็ท่านไม่ได้ใช้แล้วที่บ้านแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไหนแล้วก็ทิ้งไว้ก็คาบ้านไม่ได้ใช้จริงๆก็ติดต่อขอบริจาคมาให้บ้านนี้ได้นะครับมา อยากบอกอะไรกับคุณย่าเชิญครับ
ค่ะก็ อยากบอกว่าเป็นห่วงคุณย่ามากค่ะถึงคุณย่าจะเพ้อแต่ก็สงสารคุณย่ามากค่ะทุกวันนี้คือสงสารทั้งคุณพ่อคุณย่าแล้วก็คุณแม่ด้วยค่ะที่ทำงานหนัก ค่ะเพื่อทุกคนในครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่กุหลาบขาวให้กำลังใจสักนิดหนึ่งครับผม
ก็ฟัง น้องเช่าเอื้องพูดแล้ว ก็ชื่นชมนะครับ ถ้ามาวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ช่อเอื้อง ชนะ นะครับ
ขึ้นอยู่กับเพลงครับ เพลงไหนช่อเอื้องร้องไม่ได้
รอวันทหารกลับค่ะ
รอวันทหารกลับ
ค่ะ
ไม่ได้นะโอเคขอให้ได้เพลงที่ถนัดนะครับถ้าพร้อมแล้วเสี่ยงโชคครับ เล็งให้ดีแล้วบอกหยุดดังๆจะเป็นเพลงอะไรนะครับช่อเอื้อง
หยุดค่ะ
หยุดครับ เพลงอะไรเอ่ยเพลง อนิจจาทิงเจอ อนิจจาทิงเจอ
ถ้ามีเปลวไฟแล้วไม่มีควัน ถ้า สุริยันท่านหยุดโค จร ตราบใดหินศิลาแรงอ่อน ผู้ชายกะล่อน คงจะอ่อนลวดลายยิ่งทำซึมซึมคลึมเศร้า นั่นแหละ ถ้าจริงที่แท้ นั้นแสบเลือลาย ตาแป๋วเหมือนดังแมวว่า ง่าย อาจรู้ตอนตายว่าเสือลายพาดกลอนฉันเจอมาแล้วนะเพื่อน ทำช้าบิดเบือนดูละเหมือนไก่อ่อน ย มกินแทบจะต้องคอยป้อน แม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้เดียงสา หนึ่งเดือนผ่านพัน3 วันเจอ ที นี่เกือบครึ่งปีแล้วไม่เคยมา แสบแท้แท้ นึกว่าแค่สีมา เพิ่งซึ้งดีว่า อันนี้จา ทิ้งเจอ
พี่สมจิตครับให้กำลังใจกันหน่อยเชิญครับ
พี่สมจิตนะคิดว่าถ้าเป็นเทรนเนอร์นะ ถ้าสั่งน้องช่อเอื้องได้อยากให้เลือกเพลงของพี่ฮายมากกว่า สไตล์เสียงเขาเหมือนพี่ฮายอภพร แต่มันจะเป็นเพลงพูด ด้วยเนี่ยจะร้องง่ายถ้ามาเลือกของพี่พึ่งเนี่ยคือเป็นเพลงที่ยาก นะแต่งั้นก็ สู้ๆก็แล้วกันแก้วเสียงน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมันลำบากนะมันเสี่ยงโชคนะอ่ะพี่เอเชิญครับ
ขอชมเรื่องร้องเพลงก่อนเลยนะลูกจริงๆแล้วว่าชื่นใจน่ารักน่าเอ็นดูเนาะคือรู้เลยว่าช่อเอื้องมีความสุขมาก กับการที่ได้ร้องเพลงกับการ entertain
ค่ะ
นะลูกแต่อย่างที่บอกเลยว่าเพลงอ่ะบางทีเราไปเลือกไม่ได้ พอจับมาได้เพลงนี้ก็ยากพอสมควร
ค่ะ
ถ้าชอบในเรื่องร้องเพลงก็อาจจะต้อง เอาพอพูดจริงๆนะลูกว่าอาจจะต้องฝึกในเรื่องของลูกคอลูกเอื้อน
ค่ะ
ก็คงต้องเยอะหน่อย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเพลงสนุกสนุกอะไรเงี้ยหนูเอาอยู่จริงๆนะเพราะนั่นแหละนักร้องนะเวลาจับไมค์อะถ้ามีความสุขแบบเนี้ยมันส่งมาถึงพวกเราได้ เนี่ยจริงๆแล้วนะคนหลายๆคนนะคะที่ร้องเพลงไม่เก่งเลยแต่ทำไมเราอยากดูเขาจังเลยเหมือนที่ช่อเอื้องมานำเสนอเราวันนี้ แล้วก็มาสู้เพื่อครอบครัวด้วยดีครับ
ค่ะ
ชื่นใจในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็รู้เลยว่าหนูเหนื่อยมากเห็นตั้งแต่หนูยืนดูคุณย่าแล้วลูกก็ เห็นใจแต่ตอนนี้ว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็นลูกเป็นหลานบางทีนี่แหละ ถือว่าคุณย่ามีบุญนะ ที่แกเกิดมาแล้วตอนที่พอเฒ่าชะแลแก่ชราแล้วมีลูกหลานมาคอยดูแลเอาใจใส่ เป็นบุญของคุณย่าด้วยแล้วก็เป็นบุญของช่อเอื้องด้วย ที่ได้มีโอกาสปรนนิบัติท่านกตัญญูรู้คุณนะครับจริงๆแล้วเนี่ยใครทำใครได้ เหมือนที่หนูมาทำวันนี้ก็เหมือนกัน เชื่อเถอะว่าทานน้ำใจจากคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่อยากช่วยหนูแน่ๆขอให้ช่อเอื้องนะครับแล้วก็คุณยายคุณพ่อหนูมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ช่อเอื้องประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการครับโชคดีครับ
ค่ะขอบคุณ
เชิญอาจารย์แม่
เอื้องสวัสดีลูก
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ค่ะ
เขาร้องเพลงไม่เก่งแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะลูก
ใช่
คือเขาเวลาเขาร้องเขามีความสุขไงความสุขมันก็เลยส่งมาถึงคนดูหมดเลย
ค่ะ
คือทำเต็มที่เลยนะเขาใส่เต็มมากเลย เขามีต้นทุนเท่าไหร่เขาอัดเต็มที่เลยทั้งเต้นด้วยทั้งร้องด้วย มันน่ารักมากนะลูกเรื่องร้องเพลงก็นั่นแหละลูกหนูทำเต็มที่ของหนูและรายละเอียดก็อย่างที่พี่เอบอกเลยแต่บอกเลยว่ามันเป็นวิธีการที่ถูกต้องมากๆของคนที่ร้องเพลง ทุกครั้งที่ร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรเราต้องมีความสุขกับการที่จะสื่อสารเรื่องราวของมันทั้งหมดเลย ถูกต้องมากๆลูกส่วนเรื่องการใช้ชีวิตนะลูกชื่นชมนะคะ คุณย่าเนาะโอ้เอ็นดูเนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้การ มาออกรายการในครั้งนี้นะให้เอื้องกับครอบครัวได้พบโอกาสแล้วก็พบกับ สิ่งที่ดีๆ ได้รับการช่วยเหลือจากสังคมจากคนที่ดูอยู่ คาดว่า มันน่าจะเป็นแบบนั้น นะคะ ขอให้สู้ๆนะลูกนะรู้ว่าหนูเหนื่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ค่ะค่ะ
เชิญพิธาครับ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะค่ะ
ดูแลและทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นะในฐานะของหลานรวมถึงในฐานะของลูกที่ต้องดูแลคุณพ่อต่อไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆกลับเข้ามา
ค่ะ
ให้มีมากกว่าเดิม ขอให้พบแต่โอกาสและช่องทางที่ทำให้ทุกๆอย่าง
ค่ะ
สำเร็จ
ค่ะ
ช่อเอื้องเป็นคนน่ารัก
ค่ะ
เชื่อว่า จะได้รับความเมตตาจากทุกๆคนแน่นอน
อ๋อค่ะ
ขอให้ความน่ารักตรงนี้เป็นสะพาน ที่ทำให้ช่อเอื้องได้รับสิ่งดีๆนะ
ค่ะ
เรื่องการร้องเพลงก็เหมือนกัน
ค่ะ
ทำให้ทุกคน ที่เห็นยิ้มได้ เราลืมไปเลยว่าช่อเอื้องร้องเพลงไง
<chuckles>
แต่เราได้เห็นสิ่งที่ช่อเอื้องทำให้เราเห็นเนี่ยมันคือสิ่งที่เรามีความสุขมากๆขอบคุณมากนะขอให้โชคดีจ้ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
เชิญไรอันฮะ
ช่างเอื้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชอบที่เขาทำในสิ่งที่เขารักแล้วมัน ทำให้ตัวเองมีความสุขด้วย ไม่ว่าจะรำหรือว่าร้องเพลงหรืออะไรก็เถอะทำแล้วตัวเองสุขคนอื่นก็สุขตามด้วย ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็พี่ก็เป็นคนกตัญญูด้วย สิ่งไหนที่ทำให้มีความสุขที่ทำให้ตัวเองยิ้มได้ แล้วก็หายเครียดเนี่ยก็ทำไปเถอะ แล้วก็ขอให้พี่สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้พี่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญลีโอครับ
สวัสดีครับพี่ช่อเอื้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือตอนร้องเพลงเนี่ยผมยิ้มตลอดทั้งเพลงเลย
<chuckles>
คือมันเป็นการ present ที่แบบ น่ารักมากพี่ทั้งภาพทั้งรูป ก็คือชอบมากครับพี่ ดูแบบเพลินเลยแล้วก็ทำให้ทุกคนรอบข้างแบบสนุก สนุกด้วยคือเป็นคนที่มีพลังบวกในตัวถึงแม้ว่า story ด้านหลังเนี่ยพี่จะผ่านอะไรมาบ้างอย่างเงี้ยก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณย่าของพี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็พี่ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
อา ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปเป็นหน้าที่ของแชมป์ครับแชมป์70 สมัยของเรานะครับน้องแก้มจากสุโขทัยครับ น้องแก้มนะครับอยากได้เงินเป็นทุนการศึกษาตอนนี้เขาสะสมเงินไปทั้งสิ้น 1,623,800 บาทสมัยนี้สมัยที่ 71 นะครับที่แก้มจะต้องป้องกันแชมป์นะครับผมพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเพลงมาครับ อ้าวมาดู แก้มเพลงไหนร้องไม่ได้ครับ
บักสมองน้อยค่ะ
โอ้ย เน้น
เพลงค่ะ
อ้าวโอเคเพลงบักสมองน้อยนะครับร้องไม่ได้ถ้าพร้อมแล้วเสี่ยงโชคครับ ขอให้ได้เพลงที่ถนัดหน่อยเพลงเริ่มน้อยลงแล้ว เพลงอะไรเอ่ย
หยุดค่ะ
หยุดครับ เพลงอะไรเอ่ยเพลงแฟนเก็บ
อย่าให้ใครรู้ว่าเราคบกัน คือคำที่เธอนั้น ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ เธอบอกว่างจากตัวจริง แล้วเธอจะรีบมาเจอ รู้ไหมน้ำตาฉันเออ เมื่อเธอหันหลังจากลา ล่ามโซ่หัวใจฉันไว้ใช้งาน แต่ไม่ให้ความสำคัญ ยกย่องออกหน้าออกตา เป็นตุ๊กตาคลายเหงาอยู่ห้องเช่าคอยเธอโทรมา เมื่อเธอนึกอยากมาหาฉันจึงมีค่าในฐานะแฟน แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อยมีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขนไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทนแค่คนที่เธอหลบแฟนแอบมาหาเวลาใจเช่า หากใครสักคนเขาเดินเข้ามา คบฉันออกหน้าออกตาให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า หรือจะขังฉันไว้ในเงา ทำหน้าที่แฟนเก็บจนตาย แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อง มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขนไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทนแค่คนที่เธอหลบแฟนแอบมาหาเวลาใจเช่า หากใครสักคนเขาเดินเข้ามา คบฉันออกหน้าออกตาให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า หรือจะขังฉันไว้ในเงา ทำหน้าที่แฟนเก็บจนตาย อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า หรือจะขังฉันไว้ในเงา เป็นแฟนเก็บของเธอ จนตาย
ศิลปินขนเป็ดเชิญสักนิดหนึ่งครับผม <laughs> พี่สมจิตเชิญครับ
ไม่ว่า <laughs> น้องแก้มจะร้องเพลงไหนมันก็ลื่นหูไปหมดอะฟังแล้วมีความสุขนะ เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ ก็ให้กำลังใจก็แล้วกัน <laughs> โอเคครับผม
ขอบคุณครับ เชิญพี่เอฮะ
ชื่นใจจังเลย เพลงนี้พุ่งดีมากๆเลยพุ่งสู้ดนตรีดีมากๆด้วยและอีกเรื่องก็คือที่บอกครับเวลาที่หนูขึ้นเสียงสูงอันนี้ก็คือข้อดีแล้ววันนี้ฟังเพราะจริงๆเสียงแก้มไม่เคยบาดหูพวกเราเลย เสียงเขาเรียกว่าคนเสียงเขากลมเขาสามารถที่จะทำคือมีพรสวรรค์นะคะว่างั้นดีกว่า เพลงนี้ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพิธาครับ
ลูก สิ่งที่เห็นคือเรื่องของความมั่นใจ รู้เลยว่าแก้มมั่นใจมากขึ้น พอเรามีความมั่นใจปุ๊บ การที่เราปล่อยเสียง มันถึงเกิดความแข็งแรงและ เข้ม เนี่ยคือสิ่งที่เห็นแก้มมากขึ้นสำหรับความมั่นใจ ปล่อยออกมาสุดๆแล้วมันคือเข้าไปในหัวใจ เก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญอาจารย์แม่ครับ
สวัสดีลูกโอ้เพลงนี้นะฟังจุใจแบบอิ่มมากเลยอะ ไม่มีความตื่นเต้นเลยนะลูกแล้วไม่มีความกังวลเลยเห็นความมั่นใจ ทำได้ดีมากนะเพลงนี้แม่ชอบค่ะชอบมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ตัดสินครับผู้ท้าฝันคนใหม่ของเราน้องช่อเอื้องจากกรุงเทพมหานครครับอยากได้เงินไปซื้อเตียงให้ย่าแชมป์70 สมัยของเราน้องแก้มจากสุโขทัยอยากได้เงินเป็นทุนการศึกษาหนึ่งคนจะต้องกลับบ้านจะเป็นใครนะครับหนึ่งคะแนนแรกผมจะขอจากพี่สุนะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ หนึ่งคะแนนแรกจากคณะกรรมการนะครับพี่สุจะให้ใคร ช่อเอื้อง หรือแก้มหนึ่งคะแนนแรกครับ
แก้มค่ะ
แก้มครับ1-0แก้มนำอยู่1คะแนนคะแนนที่2นี้ผมจะขอจากพิธานะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ คะแนนที่2นี้นะครับจะเป็นคะแนนตัดสินเลยหรือไม่หรือต่อลมหายใจของช่อเอื้องถ้าช่อเอื้องไม่ได้1คะแนนนี้กลับบ้านครับ
แก้มค่ะ
แก้มครับ2-0แก้มได้เป็นแชมป์ต่ออีก1สมัยพี่เอครับ1คะแนนให้ใครครับ
อีกหนึ่งคะแนนขอนะลูกนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากเป็นกำลังใจให้กับเด็กที่กตัญญูนะครับมาสู้เพื่อคนที่เขารักครับช่อเอื้องครับ
2-1ครับ เราสู้กันต่อนะช่อเอื้องนะจริงๆเขาเหมือนเด็กน้อยนะแต่จริงๆแล้วเขาอายุ30แล้ว30แล้วนะ ช่อเอื้องถ้ามันมีอะไรที่ทำได้มากกว่านี้เช่นหนูจะขายของออนไลน์จะรับตอบแชทให้ใครแล้วยังไงมันเป็นรายได้เสริมในระหว่างที่เลิกงานก็ลองทำดูเพราะว่า
ค่ะ
มันจะได้เพิ่มมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ต่อสู้นะครับ
ค่ะ
สมหวังเงินสั่งได้มอบรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริงมอบ 5,000 บาทครับ
พี่ลิงคะแก้มก็อยากจะเป็นกำลังใจให้พี่เหมือนกันค่ะก็ขอมอบอีก
ครับ
5,000 บาทค่ะ
ขอบคุณมากครับลูกแก้มสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้น้องแก้มดังๆนะคะแล้วก็เป็นแชมป์ยาวๆหลายๆสมัยเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณความมีน้ำใจของแก้ม ที่มอบเงินสมทบทุนช่วยเหลือให้กับช่อเอื้อง ได้ซื้อเตียงและผ้าให้กับคุณย่า ที่มีอายุถึง 100 ปี ได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในบั้นปลายชีวิต ด้วยผลบุญนี้ก็ขอให้น้องแก้มคว้าแจ็คพอตจากตู้เสี่ยงโชคไปเลยนะครับ
ไรอันนะครับหนึ่งในไม่กี่คนลีโอครับมักเจ้าบักคักนะครับศิลปินเสริมโชคครับฝากใจใส่ทานตะวันนะครับผมอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วแก้มเสี่ยงโชคครับ ดูนะฮะจะเป็นใครนะครับ
มักเจ้าบักคัก
พี่สมจิตพี่ลีโอหรือพี่ไรอันนะครับ จะเป็นใครนะครับ
มักเจ้าบักคัก มักเจ้าอีหลี
จะเป็นใครครับ ไรอัน เป็นพี่ไรอันครับเชิญครับ
ไม่กี่คนที่จะเคียงข้างกัน ไม่กี่คนที่จะคอยร่วมทุกข์ใจ
และไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง ไม่ว่าเจอเรื่องร้ายใดๆก็พร้อมเดินไป กับฉัน
ไม่กี่คนที่จะรักฉันจริง ทำให้ยิ้มในชั่วโมงที่เหงาใจ
ในชีวิตที่ล่วงเลยมา ไม่กี่คนที่ฉันไว้ใจ ให้กุมมืออยากฝากชีวิต และหนึ่งในนั้น ก็คือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อย หนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดิน ให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆ
ไม่กี่คนที่จะคอยหวังดี มีแค่เพียงไม่กี่คนให้เชื่อใจ
ในชีวิตที่ล่วงเลยมา ไม่กี่คนที่ฉันให้ใจ แค่บางคนที่อยากบอกรัก
และหนึ่งในนั้นก็คือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดินให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆโอ้
และหนึ่งในนั้นก็คือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบ
กันจากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดินให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆโอ้ อยากบอกว่าฉัน รักเธออีกครั้ง คนดี
สุดยอดมากๆนะครับวันนี้
ครับ
แหมเพลง หนึ่งในไม่กี่คนนะครับผม วันนี้สุดยอดเลยเป็นไงบ้างครับแม่
โอ้ดีมากลูกดีมาก
ก็
อินมากเลยอิน
เฮ้ย เยอะเกินไปละ
ทานโทษครับ
เยอะ เฮ้ย
อะไรกันเนี่ยผมแค่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวคุณมาทำหน้าที่แทนผมแล้ว
พี่
ฮะ
เฮ้ย ก็พี่จับไม่ปล่อยเลยไงมัน
มันเป็นการแสดง
อ๋อเป็นการแสดง
เพลงจบไปนานแล้วนะพี่นะ
ก็มันก็ติงอินกับเพลงเพลงเป็นเพลงรัก ใช่ปะล่ะ
เอาที่สบายใจไปละ
ที่สบายใจ
งอนงอนงอน
โอเคนะครับทำไปได้ทั้งหมด5ดวง
เสี่ยงโชคครับ
2ครับ
นี่ไง
0
โอ้
4
ย 4 5โอ้
นั่นไง
2,000 2,000นะครับผมอ่ะ 2,402 บาทไปหลักหมื่นครับ ขอ5ครับ แม้แต่5นี่วันนี้ถือว่า top form นะ ถ้า5นะ ขอให้ได้ขอให้ได้ ขอให้4ขอให้5 1ครับอ้าวโอเค แม่เสียดายไม่ได้สัก2สัก3ก็ยังดีนะครับผมอ่ะ 12,402 บาทครับ สรุปตัวเลขครับสมหวังเงินสั่งได้มอบเงินรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริง 1,636,202 บาทครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคสวัสดีครับ
พรุ่งนี้พบกับศึกการแข่งขันเพลงเร็วสุดดุเดือด
ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิอีแก้วปิ้งไก่ ขายดิบขายดี